สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ อ่า เป็นเวลาสิบโมงกว่านะคะ เจจะมาพามาดูแพ็คของ อ่าเจอยู่ที่นี่เจจะขายของแบบพวกลูกชิ้นนะคะ ปกติทำแค่ลูกชิ้นแต่ก่อนไม่เคยขายเลยเลย ทีนี้ทำลูกชิ้นไปให้พี่คนไทยกินนะคะ แล้ว เขาชอบเขาก็เลยพากันสั่งสั่งแล้วก็สั่งต่อๆกันนะคะแต่เจไม่ได้ทำขายทั่วไปเพราะว่า
Da.
เวลาเราทำของขายที่ต่างประเทศนะคะ
Ready?
เราจะต้องมีพวกใบประกาศ certificate หรืออะไร
Mm. Da?
ทั้งหลายแหล่นะคะ เพราะว่าเป็นความปลอดภัยของผู้บริโภค
No, no.
แต่ส่วนใหญ่คนไทยนี่คะกินก็จะสั่งสั่งกัน
Da? Mm.
แล้วก็จะไม่มีใบประกอบวิชาชีพพวกนี้นะคะ
Mm. Those.
เจก็ทำขายเฉพาะคนไทยที่เขาอยากกินแล้วก็สั่งแต่จะไม่แบบโพสต์ขายไปเจอไปเจอให้ให้ทางการเขา
Mum, no. Mum, no. Mum, no. Mum,
อ่ารู้เขาเห็นนะคะ
mum.
ลูกนั่งดีๆหรอก เจก็วันนี้จะมาแพ็คของส่งที่คนไทยนะคะเขาเขาสั่งมาเจก็ไม่ได้แบบ จะทำขายแต่ว่าเจทำไอ้ส้มผักเสี้ยนที่เจทำคลิปคราวก่อนนะคะ
Mm.
ผักเสี้ยนมันมีหลายถุงเนาะเวลามันเป็นแล้วเจจะใส่ถุงแบบนี้ไว้นะคะ มันจะได้ไม่เหม็นบ้าน
Uh,
นี่ เจจะห่อไว้สองชั้นแบบนี้ ออกมาจากกระปุกแล้วนะคะ กระปุกที่เจทำอ่ะแต่ก่อนมันจะใหญ่ขนาดนี้ค่ะ และทีนี้เจก็เอามา บีบน้ำออก แล้วก็ทำเป็นถุง ทำเป็นถุงแบบนี้ค่ะ ทุกคนมาดูใกล้ๆนี่ นี่ จะทำเป็นถุงแบบนี้ แล้วก็ซีลไว้อย่างดีนะคะ ไม่ให้มีกลิ่นออกแล้วก็
Yeah. Yeah. Mm.
ไม่ให้มันเสียนะคะ เอาไว้ข้างนอกก็ได้เอาไว้ในตู้เย็นปกติ เอาไว้ในตู้เย็นกินไว้ได้นานนะคะ เราต้องดู น้ำมันซึมหรือเปล่า นี่นั่น และทีนี้คนไทยนะคะที่กิน เจก็จะส่งไปให้กินนะคะ ทีแรกนี่แบบนี้เราจะให้เป็นถุงแบบนี้เลยนะคะ อันนี้รอบสุดท้ายแล้วค่ะเป็นดอกแล้ว เราก็จะ ส่งไปให้เอาถุงใหญ่ไปเลยเนาะนี่แบบนี้เลย เจก็จะซีลค่ะ
Yeah. Uh, uh,
ใส่อีกถุงอีกอันนึงใส่เครื่องซีล
mm, mm.
เวลาส่งไปรษณีย์มันก็จะได้ไม่แตกนะคะ นี่ ไม่ใช่ทำขายนี่ทำทำให้กินฟรีนะคะ
Oh. Mm. Uh, E.
แล้วเจ๊ก็จะซีลถุง อันนี้จะให้หนึ่งคนนะคะหนึ่งคน
Huh? Oh, yeah.
แล้วก็ที่เหลือก็จะมีอีกสามถุง
Mm.
ก็จะแบ่งกันกินนะคะ ได้คนละถุง แล้วก็ที่เจจะส่งจะมีอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นแจ่วบอง เจจะทำ แบบนี้สองถุง เพราะว่าสองคนสั่งนะคะ แจ่วบองทำเองกินเอง แบบขายก็มีเป็นกระปุกนะคะ แต่ไม่ค่อยอร่อยเพราะว่าเราอันนี้เราทำกินเองนี่คือจะแบบเครื่องจะเน้นเน้นเครื่องสมุนไพร
Mm.
แล้วก็ปลาร้าก็ไม่ค่อยเยอะเอาให้มันได้รสชาติเค็มอะไรเงี้ยแต่จะไม่เค็มมากนะคะ แล้วก็มาผัด
Oh. D.
ผัดใส่น้ำมันนิดหน่อยให้มันสุก
D.
เจก็จะส่งไปแบบนี้
Yeah.
ผักเสี้ยนปลาร้า
Mm. Yeah.
แล้วก็ลูก อ่าหลานคนไทยนะคะ ลูกครึ่งอะค่ะเขาชอบกินหมูปิ้งนะคะ เจทำหมูปิ้งปกติมันจะเป็นแบบนี้นี่เสียบไม้ใส่ ซอสเสร็จแล้ว แต่รอบนี้เราส่งไปรษณีย์เราเจก็เลยใส่ช่องฟิต
Da. Da. Mm.
แล้วก็จะเอาไปใส่เข้าไปด้วยกันนี่ วันนี้เราจะส่งตัวนี้เอาไปขายเจไม่คิดแพงนะคะปลาร้าเนี่ย
Da. Da.
คือเครื่องเยอะมากสองถุงนี้เจคิดแค่สิบปอนด์นะคะ เพราะว่าคนไทยด้วยกันคือทำเหมือนแบ่งกันกินนะคะ
Mm.
แต่ว่าเขาอยากซื้อเพราะเจทำให้กินหลายครั้งแล้ว เขาอยากจ่ายเงินนะพูดง่ายๆเราก็เลยเออไม่อยากจะ ให้เขาเสียแบบว่า เขาสั่งบ่อยอะไรเงี้ย ก็
Da.
ก็เออคิดตังค์กับเขาสิบสิบปอนด์ละกันอะไรเงี้ย ถ้าทำขายจริงๆคือถุงละสิบห้าก็ได้นึกออกไหมแต่เจไม่ไม่หรอก
Mm.
ถือว่าแบ่งกันกินเอาลูกออกลูกออกไปดูอ่ะนั่งดีๆงั้นอ่ะนั่งดีๆ วันนี้จะห่อให้ป้าๆดูนี่ อันนี้เป็นลังของเจ มันไม่มีลังนะ ปกติลังจะใหญ่กว่านี้จะกว้างแต่ลังเล็กที่เจมีแล้วนะ
A.
อันเนี้ย อันนี้จะเป็นถุงที่เจจะไว้ห่อใส่ของ freezer นะคะ ที่มันกลัวมันเสียนะ ก็จะเป็นไอ้นี่
B.
หมูปิ้งใส่เข้าไปในนี้ สองแพ็ค อันนี้ก็ถุงละห้านะ ความจริงไม่ได้นะ อย่างนี้ เขาขายกันกิโลละสิบสิบสอง คือถุงหนึ่งน่าจะได้อยู่ประมาณแปดไม้ เขาจะขายสิบสองแต่เจขายถุงละห้าไปเลย
Mm.
คือ ให้เด็กๆกินนะคะ อันนี้ก็แจ่วบองก็ใส่เข้าไป มันจะได้เย็น จะได้ไม่เสีย มันก็ไม่เสียหรอก แต่ว่า ไม่อยากให้มันไอ้นี่ เดี๋ยวลูก เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนลูก รอก่อน มันไม่ซีลก่อนลูก
I I.
ตัวเล็กก็อยากช่วยเลิกเกิน อันนี้เครื่องซีลเจนะคะ เอาไว้ซีลของ ส่ง อย่าไปใกล้มันนะลูก เราจะซีล
Mm.
ให้ป้าเก๋นะคะ ออกมาลูกออกมา แหมลูกก็ดื้อเหลือเกิน
Mm. Mm.
นี่
Mm.
ใส่ไปด้วยกัน ใส่ไปด้วยกันเนาะจะได้ไอ้นี่
Mm. Oh.
เห็นไหมถุงนึงเต็มพอดีเลย
Ah.
ถุงนี้
Yeah.
แต่เจ๊จะใส่น้ำแข็งเข้าไปด้วยเนาะ
Oh, J. J.
น้ำแข็งก็
A. O. O.
Hey.
นี่เจก็เอาน้ำแข็งเอาน้ำใส่ในนี้แล้วก็ใส่ตู้เย็นเป็นน้ำแข็งนะคะ ใส่เข้าไปมันจะได้เย็นๆ มันแน่นเหลือเกินเอาผักเสี้ยนออกก็ได้
That
เอานี้ให้มันได้น้ำแข็งก่อน
Mm.
นี่
Ah, ba, ah.
เราก็จะทำการซีลค่ะ ถุงนี้ดีมากเลยเจได้มาจาก
Yeah.
อะไรสักอย่าง เห็นว่ามันดีก็เลยเก็บไว้นะเผื่อได้ห่อแบบของที่ ต้องแช่ ลูกก็อยากช่วยใช่ไหมคะตัวเล็กเนี่ยอยากช่วยแม่เหลือเกิน
Oh,
อืม
yeah,
อย่าไปจับมันลูกอย่าไปจับ
yeah.
เอาไว้นั่นแหละไม่ต้องไปจับมันค่ะ อืม ชีวิตต้องสู้นะคะใครบอกว่ามาอยู่ต่างแดนแล้วจะสบาย แล้วแต่ครอบครัวนะคะแต่เจคือแบบช่วยสามีเจเต็มเต็มที่ เจก็ทำลูกชิ้นขายทำของขายใครให้เจทำอะไรเจก็ทำ เพื่อป้องกันไม่กล่องวะสิกล่องก็จะลองเป็นอันนี้เป็น อ่าหนังสือพิมพ์ก่อนเจก็เอานี่ใส่ลงไปก่อนเนาะ ลองดูก่อนว่ามันจะใส่ได้ไหมกล่องมันเล็กรอบนี้ แต่เจใส่เข้าไปแค่สามกิโลนะคะตอนที่เรา นั่นเออได้อยู่ อืม แล้วก็ผักเสี้ยนสุดท้าย รู้สึกเสี้ยน อืม แล้วก็จะเอาหนังสือพิมพ์มัดก่อน มัดมัดมัดให้มันแน่นๆ มัดเข้าไป แล้วเจก็จะเอาไอ้นี่ห่อทีหลัง เอานี่ แค่ปิดหน้ามันเนาะ คือเราก็อยากห่อดีๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย คืนนี้เจก็จะทำอีก สามกิโลส่งลูกค้าแถวๆนี้นะคะแล้วก็ อีกพฤหัสก็อีก สามกิโล อาทิตย์นี้เจทำลูกชิ้นหกกิโลนะคะ คือ ตามกำลัง ทำได้ไม่เยอะก็ทำได้เท่าที่เราทำได้ ไม่เอานะลูกพอแล้วค่ะมามีเสร็จแล้วลูก ไม่เอามาใส่แล้วนี่อันนี้ก็จะเหลือนะคะนี่อันนี้เป็นของพี่คนไทยอีกคนนึงเจ๊ก็จะใส่ ไอตัวซีลข้างบนอีกนะคะ เพื่อไม่ให้มันทะลุ มันก็ไม่ทะลุหรอกมันแน่นมาก แต่ว่าจะทำให้มัน สวยงาม packaging แบบแน่นหนานะคะ อันนี้ก็เหลือก็จะ ถ้าเจ๊ไม่กินเองเจ๊ก็จะไปฝากคนไทยแถวนี้นะคะ
E N E U
ออกสิ
E
คนสวยนี่ยุ่งเหลือเกินเนี่ย
E
คนสวยนะ
N
จ๋าเป็นอะไรคะ โตขึ้นมาจะช่วยคุณแม่ทำมาหากินไหมเนี่ยลูกนะ ช่วยไหมคะ
R
ช่วยไหม ออกสิ อย่ามาบังคุณแม่ เราก็จะ ซีล ให้มันแน่นหนาไปเลย ไม่เอาลูกมันไม่เสร็จแล้วค่ะ ออกออกมานี่ลูกออกมานี่ก่อนออกมานี่ก่อนขอบคุณค่ะโอ้ยคนเก่ง เห็นไหม เจจะซีลให้มัน ให้มันแน่น จ้าเสร็จแล้วลูกมามิใส่เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ ไอตัว ป้ายนะคะก็เจจะไปปริ้นที่ร้าน เอาบาร์โค้ดไปแล้วเขาก็จะปริ้นออกมาให้เลยนะคะ ติดหน้ากล่องแล้วก็ส่งได้เลย อันนี้คือ ถึงถึงพรุ่งนี้แล้วนะเนี่ย ส่งวันนี้ถึงพรุ่งนี้เจจองแบบ
E Yeah.
next day delivery เอากล่องไว้นี่แหละมาส่ง <laughs> แน่นหนาดีนะลูกไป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  วันนี้จะพาไปส่งของไปไหมคะ
Yeah.
Yes สวัสดีค่ะ แล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอามาบอกป้าๆหน่อยสิลูก เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ก็พามาดูอะไรเล็กๆน้อยๆของคุณแม่ทำนะคะ นี่ลูกสาวคน คนสวยก็
Yeah.
ยุ่งคุณแม่เหลือเกิน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ดีค่ะ